สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะ ก็เดี๋ยวมาทานข้าวกันกับครอบครัวค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะทางเราก็เลยแวะทานข้าวที่นี่ค่ะ ที่คาเฟ่ Hen House นะคะบรรยากาศร้านน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ สบายๆนะคะ ผ่อนคลายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้นะคะ บรรยากาศของร้านเป็นยังไง แล้วเราทานอะไรกันบ้างเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะสำหรับ vlog นี้นะคะ สายรุ้งและครอบครัวนะคะ ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นเส้นทาง ที่เป็นทางผ่านของเรานะคะ ก็เกิด ความรู้สึกหิวข้าวขึ้นมาค่ะ ก็เลยต้องหาร้านอาหารสักแห่งหนึ่งนะคะ ก็มาเจอที่นี่ค่ะ HEN HOUSE Cafe นะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะทุกคนแล้วก็น่าแวะมากๆเลยค่ะ ก็เลยแวะมาที่นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวสายรุ้งจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปบริเวณภายในร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็เมนูอาหารที่นี่มีอะไรบ้างตามลุงมาเลยค่ะ ค่ะในระหว่างที่เรารออาหารอยู่นะคะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ลูกชายนะคะ พี่แก้ม ถ่ายรูปเล่นๆรอไปก่อนค่ะทุกคน ก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ ที่ร้านนี้นะคะ ก็ได้หลาย action กันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ค่ะชอบมุมนี้ค่ะ มุมนี้มีตุ๊กตานะคะ ที่ทำจากกะลามะพร้าวค่ะทุกคนเขาก็นำมาตกแต่งร้านนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อดใจที่จะถ่ายให้เพื่อนๆชมไม่ได้เลยนะคะ วันนี้เรามาคบกันทุกคนเลยค่ะ พี่แก้มน้องแซมแล้วก็คุณพ่ออาร์มนะคะ แล้วก็แม่ลุงนะคะ วันนี้เป็นวันดีๆนะคะ ที่เราได้มารีแลกซ์แล้วก็ได้อยู่ร่วมกันนะคะ ใช้เวลาร่วมกันในการพูดคุยนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
หมาเลี้ยง หมาเป
นะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
อันนี้ อันนี้แขกดอย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Hen House นะคะทุกคน กินข้าวเที่ยงกันค่ะ
ระหว่างนี้ค่ะพาชมบรรยากาศกันต่อนะคะทุกคน ร้านนี้ก็มีทั้งเบเกอรี่นะคะ เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ให้เราได้พักผ่อนเต็มที่เลยค่ะ มาจุดเดียวมีครบทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้น้องแซมก็สั่งเนี่ยค่ะ ผัดไทยกุ้งสดนะคะ เมนูนี้นะคะของน้องแซมค่ะทุกคน น่าทานมากๆเลยค่ะ อีกเมนูนึงนะคะของแม่ลุงนั่นเองก็คือ แม่ลุงสั่ง ข้าวผัดต้มยำทะเลค่ะทุกคน โอ้โห
ข้าวผัดต้มยำทะเล
สีสัน น่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน พี่แกมค่ะชอบกินชาไทยค่ะทุกคน นะคะ ก็ดูสดชื่นนะคะ หอมหวาน น่ากินมากๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน
อืม เลยมะนาว สีมะนาวอร่อยกว่า
มะนาวมัน natural มากกว่า
โอ้โห ได้เวลาลิ้มชิมรสชาติกันค่ะทุกคน เมนูนี้อยากกินมาหลายวันแล้วค่ะ ข้าวผัดต้มยำทะเลนะคะ ก่อนกินเราก็มาบีบมะนาวกันสักนิดนึงนะคะ ก็เติมพริกน้ำปลา ให้รสชาติกลมกล่อม มาทานด้วยกันนะคะทุกคน
เข้มข้น อร่อยแบบรสต้มยำ อร่อย ชิมค่ะชิม ชิมไหมพ่อ ชิม หน่อ แม่เมื่อกี้แม่ราดน้ำปลาไปตรงนั้นพอดี ไม่ชอบแบบนี้ข้าวผัดต้องเอาข้าวแบบนี้
แล้วมันก็จะลอกออก มันเหมือนภาพเรา
ข้าวผัดต้องเอาข้าวแบบ
จริงๆอ่ะคือน้องเขาจะแบบ
ข้าวเย็นผัดก่อน
พี่ก็มาเอาหลังมาให้เขาดูแล้วเขาจะสั่ง แต่เราไม่รู้ใช่เราไปร้านเขาอะ เขาก็จะถาม น้องบอกพี่ทำอะไรเราไม่รู้ด้วยว่าร้านออกเราก็เลย
ข้าวผัดอเมริกัน
มะนาว
ข้าวยำไก่แซ่บ
โตหมุนโตหมุน
น่ากินครับ
ต่อยแฟวต่อยไหม โอ้ย
อันนี้ ยำหมูมะนาว นี่โอ้โหไข่น่ากินมากเลย
ข้าวผัดอเมริกัน
ข้าวผัดอเมริกันจ้า
ตอนนี้อาหารก็ลงมาครบทุกเมนูแล้วนะคะทุกคน เราก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ วันนี้นะคะได้มาหาพี่แกมนะคะก็พากันแวะมากินข้าวที่นี่กันค่ะ
ยาวลงไป1 ชั่วโมง
เราได้อยู่ร่วมกันใช้เวลาร่วมกัน นะคะ เล่าสู่กันฟัง สารทุกข์สุขดิบนะคะ เหตุการณ์ต่างๆที่เราแต่ละคนได้เจอกันก็เอามาถ่ายทอดแล้วก็แชร์บอกต่อกัน ก็ทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะทำให้ครอบครัวของเรานะคะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็แนะนำวิธีถ่ายทอดความรู้นะคะ อะไรต่างๆให้แก่กันนะคะ ก็ทำให้เรานั้นมีเวลาได้อยู่ร่วมกันนะคะ เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นวิธีการสร้างให้ครอบครัวของเรานะคะ แข็งแรงนะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้Sairung Family Channel ด้วยค่ะ
ค่ะก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ